อเมริกาอยู่คนละซีกโลกกับไทยแต่กลับมาอยากตั้งภาคีแม่น้ำโขงขึ้นเพื่อแข่งกับปฏิญญาสัญญาของจีนอเมริกาอยู่เบื้องหลัง เอ็น จี โอ ทั้งหลายที่อยู่ทางภาคเหนือ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงจะรู้ว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคมนั้นได้มีการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐกับกลุ่มประเทศอาเซียนที่กรุงวอชิงตันดีซีผมสรุปแถลงการสุดท้ายแล้วกันเอามาก่อนจะได้ไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเป็นยังไงและผมจะอธิบายนัยยะมันการแถลงการของทั้งสองฝ่ายมีดังต่อไปนี้ท่านผู้ชมข้อหนึ่งอาเซียนไม่มีมติใดๆเกี่ยวกับเรื่องยูเครนหรือประณามรัสเซียดังนั้นการที่ประเทศไทยหรือสมาชิกอาเซียนชาติอื่นเคยลงมติประณามรัสเซียไปก็เป็นเรื่องส่วนตัวของใครของมันข้อหนึ่งนี่สำคัญนะท่านผู้ชมข้อหนึ่งนี้เท่ากับปิดประตูไม่ให้อเมริกาหรือชาติตะวันตกเข้ามาแทรกแซงจุดยืนของอาเซียนข้อที่สองเน้นย้ำถึงความสำคัญของหลักการมีที่มีคุณค่าร่วมและบรรทัดฐานของกฎบัตรสหประชาชาติปฏิญญาอาเซียนและข้อตกลงอื่นๆซึ่งระบุชัดเจนว่าตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมสมาชิกอาเซียนส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาคส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และการบริหารเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจพัฒนาไปทางวัฒนธรรมของภูมิภาครวมไปถึงเสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกท่านผู้ชมครับฟังให้ตรงนี้ดีๆแถลงการอาเซียนบอกว่าอาเซียนหวังว่าสหรัฐจะสนับสนุนให้ภูมิภาคนี้มีสันติภาพและสงบสุขมีความเจริญก้าวหน้าและเป็นภูมิภาคที่มีความร่วมมือกับทุกฝ่ายท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนี่ยแถลงการอาเซียนครั้งนี้จึงเป็นการปฏิเสธโดยนัยสำคัญว่าอาเซียนไม่เข้าร่วมข้อตกลงหรือความร่วมมือทางการทหารที่อเมริกาก่อตั้งไว้กับพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นควอดพันธมิตรสี่ฝ่ายหรือความร่วมมือทางความมั่นคงสามชาติออกุสระหว่างออสเตรเลียสหราชอาณาจักรและสหรัฐซึ่งจะนำไปสู่การสร้างนาโต้สองเพื่อมุ่งเป้าในการสกัดกั้นจีนเป็นศัตรูกับจีนรวมทั้งเรียกร้องสันติภาพให้ทุกฝ่ายหยุดความขัดแย้งกันท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาดูเหมือนจะทราบกระแสคัดค้านของภาคประชาชนว่าไม่ต้องการให้ประเทศไทยเข้าร่วมนาโต้สองหรือเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพราะไม่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นสนามรบแต่ต้องการให้ประเทศไทยมีความร่วมมือทุกฝ่ายมีมิตรไมตรีทุกฝ่ายในการสร้างสรรค์ทำไมผมพูดเช่นนี้ผมสังเกตว่ากลุ่ม ไอ โอ ที่สนับสนุนรัฐบาลเริ่มปรับท่าทีแสดงความเป็นมิตรไมตรีกับรัสเซียมากขึ้นเช่น ไอ โอ เริ่มออกข่าวแล้วว่าไทยกับรัสเซียมีมิตรไมตรีกันยาวนานช่วยเหลือกันมาตลอดซึ่งถ้าปฏิบัติตามนี้ก็จะเป็นที่ชื่นชมของประชาชนและอาจจะต้องทบทวนความร่วมมือกับรัสเซียให้มากขึ้นเช่นการซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียมาลดรายจ่ายของประชาชน การค้าขายรัสเซียเพิ่มขึ้นการฟื้นข้อตกลงร่วมมือในด้านข่าวสารที่สถานีโทรทัศน์ช่องห้าทำกับหลายประเทศรวมทั้งรัสเซียด้วยเพื่อให้ช่องห้าเป็นหับทางด้านข่าวสารของอาเซียนตามนโยบายที่อดีตผู้อำนวยการช่องห้าได้วางไว้ซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยตรงนี้คุณดอนปรมัตถ์วินัยก็น่าที่จะกลืนน้ำลายไปด้วยความขมขื่นท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ตามยังมีเรื่องที่เราในฐานะเป็นสื่อมวลชนและภาคประชาชนต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะก่อนหน้าที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปประชุมในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประชุมวงเล็กในประเด็นเรื่องการทหารและความมั่นคงระหว่างเจ้าที่ระดับสูงระดับปลัดกระทรวงการต่างประเทศและกลาโหมของไทยร่วมกับสหรัฐที่กรุงวอชิงตันดีซีระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ การประชุมครั้งนี้เนี่ยคือการหารือยุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ของสหรัฐนะฮะอเมริกาต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมข้อมูลที่ผมได้ออกมาจากการประชุมวงเล็กระหว่างเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศและกลาโหมไทยกับสหรัฐซึ่งไม่มีการเปิดเผยถึงเนื้อหาว่าการเป็นพันธมิตรในสนธิสัญญาและการเป็นหุ้นส่วนอันยาวนานระหว่างอเมริกากับไทยนั้นมีรายละเอียดอันใดบ้างมีความสุ่มเสี่ยงและราคาอะไรบ้างต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยต้อง รับอะไรไปบ้างที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับแถลงการร่วมอาเซียนอเมริกาครั้งนี้มีการระบุประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงไว้สองย่อหน้าใหญ่ๆภายใต้หัวข้อว่า supporting sub-regional development ผมพูดกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านแล้วว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าแม่น้ำโขงไม่ใช่แม่น้ำมิสซิสซิปปีของอเมริกาจะมายุ่งอะไรกับแม่น้ำโขงผมไม่เข้าใจจริงๆท่านผู้ชมอเมริกาอยู่คนละซีกโลกกับไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแม่น้ำโขงแต่กลับมาอยากตั้งภาคีแม่น้ำโขงขึ้นเพื่อแข่งกับปฏิญญาสัญญาของจีนภาคีแม่น้ำโขงที่อเมริกาเสนอให้ตั้งมีไทยเป็นเจ้าที่เจ้าการตามระเบียบอันนี้ก็แน่นอนที่สุดนะเป็นผลงานคุณดอนปรมัตถ์วินัยฝ่ายจีนไม่ได้ร่วมวงไพบูลย์ด้วยเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากว่าอเมริกาที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับแม่น้ำโขงทะลึ่งมาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้ปฏิญญาสัญญานั้นเป็นความคิดริเริ่มของบุคคลสำคัญในประเทศไทยและประเทศจีนรับลูกประสานงานกับประเทศกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงทำปฏิญญาสัญญากันขึ้นที่สำคัญปฏิญญาสัญญาประกอบด้วยประเทศที่เกี่ยวพันกับแม่น้ำโขงโดยตรงคือจีนเพราะต้นต้นเหตุของแม่น้ำโขงมาจากแม่น้ำลานช้างซึ่งอยู่ในประเทศจีนแม่น้ำลานช้างแล่นผ่านไหลผ่านพม่ามามาถึงลาวไทยเขมรก็คือแม่น้ำโขงแต่ไล่ย้อนกลับไปคือแม่น้ำลานช้างมีจีนพม่าลาวไทยกัมพูชาเวียดนามหกประเทศนี้ถ้าหากที่มีส่วนได้ส่วนเสียแม่น้ำโขงโดยตรงปฏิญญาสัญญาคือปฏิญญาว่าโดยการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงให้พ้นสภาพจากแม่น้ำแห่งอาชญากรรมและยาเสพติดให้เป็นแม่น้ำแห่งสันติภาพและการพัฒนาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวจากทั่วโลกรองรับการขนส่งสินค้าหกประเทศซึ่งจะทำให้ไทยได้เปรียบที่สุดเพราะตั้งอยู่ กลางลำแม่น้ำโขงพอดีแต่หลังจากลงนามในปฏิญาณสัญญาแล้วก็มีการกำหนดลงนามเพื่อเป็นแผนปฏิบัติการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงตามปฏิญาณสัญญาที่กัมพูชาซึ่งเป็นรายละเอียดการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงให้เป็นไปตามปฏิญาณสัญญาที่ไหหลำปรากฏว่าประเทศไทยเบี้ยวไม่ยอมลงนามในแผนปฏิบัติการนี้เนื่องจากมีสามหน่วยงานทำรายงานถึงรัฐบาลว่าการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงจะทำให้การค้าขายหนีภาษีทำให้ยาเสพติดแพร่หลายมากขึ้นซึ่งเป็นเหตุผลที่โคตรจะเหลวไหลเลยท่านผู้ชมครับเพราะที่เขาจะพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงก็เพื่อกำจัดยาเสพติดและการหนีภาษีนั่นเองแต่ในที่สุดไทยก็เบี้ยวตามข้อเสนอนั้นฝ่ายจีนส่งคนมาประสานงานกับพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ผลเพราะหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเขาฟังฝรั่งและทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้ไทยเบี้ยวปฏิญาณสัญญาและเมื่อประเทศไทยเบี้ยวไม่ลงนามในแผนปฏิบัติการทั้งห้าประเทศที่เหลือเขาก็ลงนามกันและดำเนินการพัฒนาต่อไปพวกเขาได้ขุดลอกแม่น้ำโขงให้รองรับเรือท่องเที่ยวขนาดยักษ์ที่จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาท่องเที่ยวได้รองรับการขนส่งเรือสินค้าระหว่างขับน้ำห้าร้อยตันหรือขนาดเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ห้าสิบตู้จีนรับผิดชอบในการขุดลอกไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะต้องการสนองดำริของบุคคลสำคัญของไทยแต่การขุดลอกก็ทำได้เฉพาะนอกเขตอธิปไตยของไทยในแม่น้ำโขงคือจากริมเกาะแก่งใกล้ฝั่งไทยไปถึงฝั่งลาวเพราะเราติดอยู่ที่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสดังนั้นตั้งแต่แนวเกาะแก่งใกล้ฝั่งไทยมากที่สุดมาจนถึงฝั่งริมแม่น้ำโขงไทยก็ไม่มีการขุดลอกทำให้แม่น้ำโขงทางฝั่งไทยตื้นเขินเรือเทียบน้ำไม่ได้ขณะที่แม่น้ำโขงฝั่งลาวแม่น้ำกว้างใหญ่ลึกน้ำเต็มลำน้ำตลอดปีท่านผู้ชมครับมาถึงวันนี้ไทยไม่สามารถขนส่งผลไม้สินค้าลงเรือแม่น้ำโขงฝั่งไทยได้ต้องส่งข้ามไปยังประเทศลาวเพื่อไปลงท่าเรือที่ฝั่งลาวในประเทศจีนต่อมาเมื่อมีการวุ่นวายเรื่องนาโต้สองเขาก็กำหนดให้ส่งสินค้าลงแม่น้ำโขงที่ชายแดนลาวจีนทำให้ประเทศไทยต้องยุ่งยากเสียเวลาเสียหายมากมายขนไปถึงนั่นแล้วด่านปิดบ้างเปิดบ้างสินค้าเสียหายจำนวนมากทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าไอ้คนของเราเนี่ยทำตัวเป็นหมาชิวาว่าอเมริกาต้องการขวางการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงตัวเองต้องเข้ามาอยู่ร่วมด้วยเพราะว่าเส้นสายแม่น้ำโขงก็คือส่วนหนึ่งของหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนโยบายของการขยายตัวของจีนในด้านการค้าอเมริกาเมื่อตั้งภาคีแม่น้ำโขงอเมริกาก็ไม่สามารถส่งเรือใดๆเข้ามาแล่นในแม่น้ำโขงได้แต่อเมริกาอยู่เบื้องหลัง เอ็น จี โอ ทั้งหลายที่อยู่ทางภาคเหนือ เอ็น จี โอ เหล่านั้นคือตัวร้ายในการคัดค้านการพัฒนาใดเกี่ยวแม่น้ำโขงไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทยแต่เป็นเพื่อผลประโยชน์ของต่างชาติซึ่งได้รับเงินพวกต่างชาติมา เอ็น จี โอ เหล่านั้นจ้องตั้งหน้าหาเรื่องให้ประเทศไทยทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านไม่หยุดไม่หย่อนรวมตัวกันเป็นโจทก์ฟ้องประเทศลาวลาวต่อศาลว่าทำเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงทำให้แม่น้ำโขงแห้งศาลก็ยกฟ้องเพราะว่าเป็นอธิปไตยของประเทศเรานอกจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาด่าจีนเป็นประจำทุกเดือนข้อกล่าวหาคือจีนกั้นเขื่อนในแม่น้ำโขงทำให้น้ำโขงแห้งซึ่งความจริงสภาพที่ว่าแม่น้ำโขงแห้งนั้นเป็นสภาพที่แห้งเฉพาะฝั่งไทยส่วนฝั่งลาวและแม่น้ำโขงกลับมีน้ำเต็มตลิ่งล่องเรือได้เต็มที่ท่านผู้ชมครับ เอ็น จี โอ พวกนี้ทางภาคเหนือที่วุ่นวายเนี่ยรับเงินอเมริกามาทั้งนั้น อเมริกาอยู่เบื้องหลังการกระทำเช่นนี้สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งประเทศลาวและประเทศจีนเพราะเป็นการโกหกพกลมเพื่อสร้างความเกลียดชังระหว่างคนไทยคนจีนและประชาชนคนลาวเป็นการสร้างความขัดแย้งผูกผลประโยชน์ของนาโต้สองโดยตรงเพื่อชักพาเอาสหรัฐเข้ามาวุ่นวายซึ่งอเมริกาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอะไรกับแม่น้ำโขงไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยเรามาทำความเข้าใจเรื่องแม่น้ำโขงกันสักนิดหนึ่งจะได้ไม่ตกหลุมในหลุมพรางกับดักของพวก เอ็น จี โอ มือปืนรับจ้างอเมริกาแม่น้ำโขงเนี่ยเริ่มต้นที่ชายแดนประเทศจีนที่มณฑลยูนนานด้านซ้ายเป็นพม่าด้านขวาเป็นประเทศลาวจุดบรรจบเป็นแหล่งต้นน้ำแม่น้ำโขงมีน้ำจากประเทศจีนราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากพม่าและลาวรวมกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางปีอากาศด้านบนหนาวตอนล่างฝนชุกก็จะมี น้ำจากจีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพม่าลาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วแม่น้ำโขงมีต้นน้ำมาจากสามประเทศจีนพม่าและลาวแม่น้ำโขงตั้งต้นตรงนี้แล้วก็ไหลดิ่งลงมาทางใต้มาถึงสามแยกปลายทางซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายด้านซ้ายเป็นพม่าด้านขวาเป็นประเทศลาวตลอดแนวแม่น้ำโขงตรงนี้ไม่มีเขื่อนเลยสักเขื่อนเดียวเพราะเป็นแม่น้ำระหว่างจีนลาวพม่าไทยไม่สามารถไปกั้นเขื่อนในแม่น้ำโขงได้การกล่าวหาว่าจีนกั้นเขื่อนจึงเป็นการโกหกหลอกลวงแม่น้ำจากจุดนี้จะเลี้ยวขวาตรงเข้าประเทศลาวเป็นแม่น้ำของประเทศลาวในดินแดนประเทศลาวประเทศลาวจึงสามารถที่จะทำเขื่อนกั้นน้ำในประเทศลาวได้เพราะเป็นอธิปไตยของเขาเองแล้วก็ทำเขื่อนไว้สิบสามเขื่อนปลายของแม่น้ำมาออกที่จังหวัดหนองคายเป็นแม่น้ำกั้นเขตแดนระหว่างไทยลาวไปจนถึงมุกดาหารซึ่งตอนนี้ตรงนี้ก็ไม่สามารถทำเขื่อนได้อีกจากแม่น้ำโขงย่านมุกดาหารไหลกลับเข้าไปในประเทศลาวแล้วไหลไปยังกัมพูชาไปออกที่เวียดนามไหลลงทะเลจีนทะเลที่โฮจิมินห์ซิตี้ซึ่งเป็นแม่น้ำในประเทศของลาวกัมพูชาและเวียดนามแต่ละประเทศในพื้นที่ของเขาเขากั้นเขื่อนได้ สามสี่ เขื่อนไม่ได้กระทบใครดังนั้นที่มาตั้งข้อหาโกหกสร้างความทะเลาะเบาะแว้งระหว่างไทยจีนลาวนั้นความจริงไม่ใช่น้ำในแม่น้ำโขงไม่พอแต่เป็นเพราะว่าน้ำในแม่น้ำโขงฝั่งไทยไม่ได้ขุดลอกจึงตื้นเขินเอารถยนต์ไปจอดล้างได้เมื่อประเทศไทยไม่ขุดลอกเพราะแรงคัดค้านจาก เอ็น จี โอ บ้าๆพวกนี้แล้วยังมาสร้างเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเพื่อนบ้านระหว่างไทยจีนพม่าไทยพม่าและไทยลาวอีกท่านผู้ชมครับประเทศไทยแต่ก่อนมาก็ตั้งความดำริจะมีท่าเรือจำนำโขงที่อำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของแต่ในที่สุดเพราะสายสนกลเกมท่าเรือสองแห่งนี้ไปไม่ถึงไหนคือแทนที่เป็นท่าเรือสามกลขนาดใหญ่กลายเป็นท่าเรือขนาดเล็กหน่อมแนมมีเรือเล็กจอดเทียบได้เฉพาะเรือข้ามฟากเล็กๆไม่มีคุณนัยยะทางเชิงพาณิชย์ทีนี้พอฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งไทยเนี่ยมันตื้นเขินตื้นเขินมากท่าเรือทั้งหมดมีปัญหาก็เลยจ้างเอกชนขุดลอกริมฝั่งไทยเพื่อสามารถเทียบเรือสำหรับข้ามไปฝั่งลาวได้แต่ทำไปทำมาก็ไม่ถึงไหนเพราะสั่งยกเลิกการประกวดราคามีปัญหาเรื่องการจัดมูลตามระบบราชการยุคโกงแผ่นดินกินทุกโครงการเพราะฉะนั้นแล้วท่าเรือเล็กๆที่ได้เป็นแค่ท่าเรือข้ามฟากก็ยังทำอะไรไม่ได้นี่คือความอัปยศอดสูของชาติไทยที่คนไทยทั้งประเทศต้องสำเนียกสังวรไว้ท่านนายกท่านต้องรู้เรื่องนี้ ท่านอย่าถูกคนแหกตาท่านเมื่อประเทศไทยไม่เอาด้วยการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงห้าประเทศที่เหลือเขาก็ทำกันไปอย่างคึกคักเลยฝั่งตรงข้ามประเทศไทยประเทศลาวเขาเร่งพัฒนาใหญ่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังท่านผู้ชมท่านนายกครับในดอนปรมัตถ์วินัยฝั่งตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเขาได้ตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษมีบ่อนคาสิโนมีโรงแรมขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ห้องมีแหล่งสินค้าปลอดภาษีมีร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิงครบครันดึงดูดผู้คนจากภาคเหนือข้ามฟากไปจับจ่ายใช้สอยที่ประเทศลาวท่านผู้ชมครับผมเอารูปขึ้นให้ดูนะฮะกลุ่มทุนจีนทุ่มทุน สามพัน กว่าล้านเนรมิตตลาดน้ำกลางเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำริมฝั่งแม่น้ำโขงลาวกำหนดสร้างเสร็จปีนี้ พร้อมสนามบินสากลที่บ่อแก้ววันนี้ถ้าใครไปยืนบนริมแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจะรู้สึกเหมือนว่าฝั่งตรงกันข้ามเจริญเหมือนกรุงเทพมหานครขณะที่ฝั่งเชียงแสนมืดมิดในยามราตรีท่านผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ให้รู้ด้วยอีกหน่อยการท่องเที่ยวการเดินทางที่ใช้เชียงใหม่เชียงรายเป็นศูนย์เพื่อข้ามไปฝั่งลาวนั้นจะไม่มีความหมายละเพราะเมื่อประเทศไทยไม่ร่วมพัฒนาแม่น้ำโขงคนทั้งหลายที่เดินทางโดยเครื่องบินที่เคยมาลงเชียงรายเชียงใหม่เพื่อข้ามไปท่องเที่ยวหรือเล่นการพนันพอเป็นรายได้ให้ยาไส้กับคนในพื้นที่วันนี้ลาวกับจีนเขาร่วมกันสร้างสนามบินขึ้นมารองรับนักท่องเที่ยวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเชียงรายเชียงใหม่มหาศาลตอนนี้ในที่สุดแล้วอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเสือกรุกหนักเข้าไปในแม่น้ำโขงไปไม่ตลอดเพราะว่าประเทศต่างๆเขาไม่เล่นด้วยนอกจากประเทศไทยที่ทำตัวเป็นขี้ข้าอย่างไรก็ขยับไม่ออกเพราะว่าติดน้ำแห้งริมฝั่งไทยอยู่นั่นแหละท่านผู้ชมครับเท่านี้ท่านผู้ชมเข้าใจในเรื่องของยุทธศาสตร์แม่น้ำโขงหรือยังเราควรจะเป็นแกนนำเพราะเราเป็นตัวเริ่มแรกกับเขาจีนไทยลาวพม่าเขมรเวียดนามหกประเทศแต่เราเสือกไปฟังอเมริกาห้าประเทศเขาเลยร่วมมือกันพัฒนาในฝั่งของเขาน้ำฝั่งของเขาลึกเรือใหญ่แล่นได้แต่ฝั่งไทยไม่มีการขุดลอกตื้นเขินเพราะว่าถูกไอ้ เอ็น จี โอ บ้าๆที่รับเงินฝรั่งมาคัดค้านตลอดเวลาและวันนี้อเมริกามันเสือกมาตั้งภาคีแม่น้ำโขงท่านผู้ชมครับแม่น้ำโขงไม่ใช่แม่น้ำมิสซิสซิปปีท่านผู้ชมทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปกล่าวหาจีนในเรื่องน้ำในเขื่อนตั้งเขื่อนกั้นเขาไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวที่ลาวมีเขื่อนที่เขาตั้งที่เอาน้ำจากแม่น้ำโขงมาที่วิ่งผ่านประเทศเขาแต่เป็นอธิปไตยของเขาเราไปห้ามเขาไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นในการประชุมอาเซียนครั้งนี้เนี่ยมีพระเอกอยู่สองคนท่านผู้ชมที่ผมต้องยกย่องคนแรกคือท่านฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนท่านเป็นประธานอาเซียนท่านกำหนดสถานภาพชัดเจนว่าอาเซียนต้องไม่ไปร่วมมือกับใครต้องไม่ไปเป็นศัตรูกับใครนั่นข้อแรกและอาเซียนยังยึดหลัก สี่ห้า ประการในเรื่องพม่าว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวส่งทูตพิเศษไปดูเหตุการณ์ให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเท่ากับปิดประตูของอเมริกาเข้าไปแทรกแซงในพม่าได้ส่วนพระเอกคนสุดท้ายที่ขึ้นมาเนี่ยซึ่ง เมืองไทยไม่มีใครพูดถึงก็คือท่านประธานาประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียโอ้โหนี่เป็นผู้นำประเทศที่มีวิสัยทัศน์มากเลยเขาไปประชุมอาเซียนแต่เขาหาเวลาบินไปพบอีลอนมัสก์ที่สถานโรงงานผลิตจรวดของ SpaceX ในรัฐเท็กซัสเพื่อเจรจาให้อีลอนมัสก์ไปเยือนอินโดนีเซียเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านผู้ชมครับอีลอนมัสก์ให้ความสนใจกับอินโดนีเซียมากท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียไปโรงงานผลิตจรวดเมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่เขาประชุม สิบเอ็ด สิบสอง วันเสาร์สิบสี่พฤษภาคมก็ไปการพบอีลอนมัสก์ได้มีการนำหน้าไปเรียบร้อยแล้วก็คือว่ารัฐมนตรีของอินโดนีเซียไปคุยอีลอนมัสก์ก่อนและอีลอนมัสก์เปิดเผยว่าเขาให้ความรู้สึกสนใจมากต่ออนาคตอินโดนีเซียในมุมมองของอีลอนมัสก์เขาบอกว่าอินโดนีเซียมีศักยภาพมากสำหรับความร่วมมือทั้งเทสลาและการยิงจรวด SpaceX มัสก์พูดถึงประชากรมหาศาลอินโดนีเซียการเจริญเติบโตเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและปัจจัยการเมืองที่มีเสถียรภาพเทสลาพยายามหาแหล่งอย่างหนักในการค้นหาแหล่ง supply แร่นิกเกิลสำหรับการผลิตแบตเตอรี่รถเทสลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอินโดนีเซียคือทางออกของเทสลาไม่ใช่ไทยไทยไม่มีอะไรไทยหลังจากประชุมเสร็จท่านนายกท่านก็ไปประชุมกับคนไทย ในนิวยอร์กเพื่อไปพูดถึงผลงานของท่านใน หกเจ็ด ปี แปด ปีที่แล้วพยายามแก้ตัวอ้างว่าท่านทำอย่างนี้ท่านทำอย่างนี้แต่คนก็ยังมารุมด่าท่านคนไทยในนิวยอร์กบางกลุ่มก็อวยท่านท่านขาอดทนไปเถอะค่ะท่านแต่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียไม่สนใจคนอินโดนีเซียในอเมริกาบินไปเจออีลอนมัสก์เพื่อหาทางดึงอีลอนมัสก์และเทสลาและ SpaceX ไปอยู่ที่อินโดนีเซียท่านผู้ชมครับนี่คือวิสัยทัศน์ผู้นำที่ดรสมคิดพูดถึงเพราะฉะนั้นแล้วการประชุมอาเซียนสุดยอดครั้งนี้พระเอกมีอยู่สองคนท่านฮุนเซนที่ออกแถลงการปิดประตูไม่ให้อเมริกาเข้ามาแทรกแซงในอาเซียนประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่ไปนั่งคุยจับเข่าคุยอีลอนมัสก์และอีลอนมัสก์พูดชัดเจนว่าเขาให้ความสนใจอินโดนีเซียมาก